สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันอีกนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาฟันธง เลขเด่น 2 ตัวบน งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2563 รวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ แนะนำเลขเด่นชุดฟันธง 2 ตัวบน สรุปเลขเด่น 3 สูตรชนกัน นำเลขชนเด่น จับคู่ชุด 2 ตัว ใช้เลขสูตรตัดเพื่อหาเลขคู่เด่น 2 ตัวชุดฟันธง เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสูตร เลขเด่น 3 สูตรชนกันนะครับ เลขเด่น 3 สูตรชนกัน ชนแล้ว เด่นทั้งหลัก 10 หลักหน่วย 2 ตัวบนนะครับ ผมก็ได้นำเลขสูตร ในสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 1 เป็นสูตรกำลังวันอังคารนะครับ สูตรเลขกำลังวันอังคารที่ผมได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดู เป็นแนวทางก่อนเลยครับ สูตรเลขกำลังวันอังคารครับ เลขกำลังวันอังคาร 4 สูตรครับ 4 สูตรชนกันชนเด่น 4 สูตร ก็จะมีเลขเด่นที่ชน 4 สูตร มี 1 มี 4 มี 5 มี 7 มี 8 มี 0 และเลข 3 ชน 3 สูตรนะครับ ชน 3 สูตรผมก็จะ นำเลขนะครับที่เด่นชนเด่น 4 สูตรครับ 1 4 5 7 8 0 และ 3 ครับ เป็นแนวทางเลข ที่จะต้อง มา 10 หน่วยครับ ติด 10 หน่วยเลขท้าย 2 ตัวบนครับ ชนกับเลขสูตรหลัก 10 นะครับ หลักหน่วยผมนำเลขสูตรหลัก 10 หลักหน่วยมารวมกลุ่มกันนะครับ สูตรหลัก 10 หลักหน่วย สูตรที่ผมได้ลงชุดเลขกำลังวันครับ สูตรหลัก 10 นะครับ บนเด่นอยู่ที่ 1 2 4 6 7 9 สูตร 1 นะครับนะแล้วก็สูตรหลักหน่วยนะครับ ชนเด่นอยู่ที่เลข 1 2 5 6 7 8 ครับ 1 2 5 6 7 8 เพื่อที่จะนำมาชนกันนะครับ 1 2 หลัก 10 ก็คือ 1 2 4 6 7 9 หลักหน่วยคือ 1 2 3 6 7 8 นะครับ รวมเลขกันนะครับ รวมเลขกันก็จะได้เลข ใน 2 สูตรนี้รวมกันนะครับนำเลขรวมกลุ่มกันนะครับ จะได้เลข 1 2 3 4 6 7 8 9 ครับ เลข 8 ตัวครับ ขาดเลข 5 กับเลข 0 ไปครับตำแหน่งหลัก 10 เลข 5 กับเลข 0 ไม่เด่นนะครับไม่เด่น แล้วก็สูตรต่อไปครับสูตรที่ 3 ครับ เป็นสูตรที่ผมได้ ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางนะครับ สูตร หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ ผมจะรวมเลขเข้าด้วยกันนะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อที่จะให้เป็นเลข เด่น 2 ตัว มาทั้ง 10 ทั้งหน่วย 2 ตัวบนนะครับ ในสูตรที่ผมได้ ลงให้ท่านสมาชิกได้ รับ ดูไปนะครับ ได้ชมไปนะครับ ก็มีหลัก 10 3 ตัวบนนะครับ หลักร้อยนะครับ เป็นสูตรเลข ปักหลักร้อยจะมีเลข 2 ตัวครับ เลข 6 กับเลข 0 ครับ เลขปักหลักร้อย แล้วก็เลขปักหลัก 10 เลข 1 เลข 3 เลข 4 ครับ เลขปักหลักหน่วยครับ ก็คือ 1 กับ 4 ครับนำรวมกันนะครับ 6 0 1 3 9 1 4 ครับนำเลขรวมกันเลยครับ 6 0 1 3 9 1 4 นะครับ รวมกันแล้วจะนับเลขทั้ง 3 สูตรครับ นับเลข 3 สูตร สูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 นับตัวเลขชนกันนะครับ เลขตัวไหนที่ชนกันทั้ง 3 สูตรจะเป็นเลขเด่นนะครับ มานับแต้มดูนะครับตั้งแต่เลข 1 นะครับ มาดูเลข 1 ครับ 1 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรนะครับ เลข 1 ชนตัวที่ 1 ครับ 3 สูตรครับ ชน 3 สูตรเลยครับชนที่ 1 ครับ เลข 2 ครับ สูตร กำลังวันเลข 2 ไม่มีก็ข้ามไปนะครับ ไม่มีเลข 2 ก็มีเลข 3 ครับ เลข 2 ไม่มีผ่านไปครับ ต่อไปเลขตัวต่อไปคือเลข 3 ครับ เลข 3 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เป็นตัวที่ 2 ครับ เลข 3 ชน 3 สูตรนะครับ ชน 3 สูตรตัวที่ 2 นะครับ ต่อไปเลข 4 ครับ 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตรครับ เลข 4 เป็นตัวที่ 3 ครับ ชน 3 สูตรครับ ตัวที่ 3 ครับ เลข 4 นะครับ ต่อไปเลข 5 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 เลข 5 ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ข้ามไปครับ เลข 6 ครับ สูตรที่ 1 เลข 6 ไม่มีก็ข้ามไปนะครับ เลข 7 นะครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 7 ไม่มีก็ผ่านไปนะครับ ต่อไปเลข 8 ครับ 1 สูตร 2 สูตร สูตรที่ 3 เลข 8 ไม่มีก็ผ่านไปครับ เลข 9 ครับ สูตรที่ 1 ไม่มีเลข 9 ก็ข้ามไปนะครับ เลข 0 ครับ 1 สูตร สูตรที่ 2 ไม่มีเลข 0 ครับหัวข้ามไปเลยครับ สรุปก็คือเลขที่ชน 3 สูตรนะครับ เลขที่ชน 3 สูตร เลข 1 เลข 3 เลข 4 ครับ 1 3 4 จะต้องติด มา 10 หน่วยนะครับ มาครบทั้ง 10 ทั้งหน่วยครับ ในตามสูตรที่สรุปก็คือเลข 1 เลข 3 เลข 4 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวนี้ มาทั้ง 10 ทั้งหน่วยครับ ผมจับชุด คู่ชุด 2 ตัวบนครับนำเลข 1 เลข 3 เลข 4 มาจับคู่เป็นชุด 2 ตัวบนนะครับ ชุด 2 ตัวบนก็จะได้เลขนะครับ เลข 1 วางหลัก 10 ก่อนนะครับ จะได้ 1 1 นะครับ 1 3 1 4 ครับ เลข 3 วางหลัก 10 จะได้ 3 1 3 3 3 4 ครับ เลข 4 วางหลัก 10 จะได้ 4 1 4 3 4 4 นะครับ ทั้งหมดมี 9 ชุดครับ ในกลุ่มเลขชุด 2 ตัวบนในสูตรชุดฟันธง 9 ชุด ชุดไหนจะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดไหนจะเป็นชุดเด่น ผมก็จะนำสูตรตัดให้ท่านสมาชิก นะให้ท่านสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ ผมก็มีสูตรที่จะต้องมาตัดให้เลขตัวน้อยลงมาครับ นำสูตรเลขตัดลงมาให้ตัวเลขน้อยลงมานะครับมาดูสูตรตัดนะครับ ในสูตรตัดที่ผม ได้ สูตรได้คำนวณสูตรเพื่อหาเลข ติดนะครับเลขติดหลัก10หลักหน่วยครับ เลขติดหลัก10หลักหน่วยในสูตรที่1ครับผมนำเลขท้าย3ตัวงวดล่าสุดครับ3ตัวบนครับออก5 6 7นะครับ5 6 7งวดล่าสุดครับมาตั้งครับแล้วก็บวกร้อยพวงมาลัยครับหลัก10 100บวก10 10บวกหน่วยครับ100บวก10ก็คือ5บวก6เท่ากับ1ครับแล้วก็6บวก7เท่ากับ3ครับ แล้วก็13เอา3ตัวหลังนะครับ11ก็เอา1ตัวหลังครับยึดเลขตัวหลังเป็นหลักครับแล้วก็นำ1บวก3บวกกันครับ1บวก3ได้4ครับให้บวกให้มาตรงเลขหลักหน่วยครับ1บวก1บวก3เท่ากับ4ได้4ครับ4บวก3เท่ากับ7ครับเลขทำสูตรคือเลข4เลข7ครับสูตรที่1ก็คือ4ครับ4เป็นเลขติด10หน่วยสูตรที่1ครับ4แล้วก็นับถอยหลัง1แต้มคือ3บวกเพิ่ม1แต้มคือ5ครับแถวที่1 3 4 5แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ3คู่กับ8 4คู่9 5คู่0นะครับในสูตรเลขติด10หน่วยบนสูตรนี้คือ3 4 5 8 9 0นะครับต่อไปสูตรที่2ครับเลข7ตั้งนะครับ7มาจากผลบวกตัวนี้ครับเลข7นะครับนับลด1แต้มคือ6บวกเพิ่ม1แต้มคือ8ครับแถวที่1 6 7 8แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับ6คู่กับ1 7คู่กับ2 8คู่กับ3ครับได้สูตรติด10หน่วยบนสูตรนี้ก็จะมีเลข6 7 8 1 2 3นะครับนี่คือสูตรอีกสูตรหนึ่งครับสูตรต่อไปครับใช้เลขท้าย2ตัวบนออก6 7ครับมาตั้งครับเลขท้าย2ตัว6 7ครับนำ10บวกหน่วยครับนำ6บวก7ครับ6บวก7เท่ากับ13ครับได้13เอา3ตัวหลังครับแล้วก็นำเลข3บวกหลัก10ครับ3บวก6เท่ากับ9ครับแล้วก็บวกหลักหน่วยครับ3บวก7เท่ากับ10เอา0ตัวหลังครับเลขทำสูตรคือเลข3เลข9เลข0ครับ3สูตรแรกครับเลข3นะครับตั้งครับนับลด1แต้มคือ2ครับบวกเพิ่ม1แต้มคือ4ครับแถวที่1 2 3 4แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1นะครับคือ2คู่กับ7 3คู่8 4คู่กับ9ครับย้ายสูตรติด10หน่วยสูตรนี้มีเลข2 3 4 7 8 9นะครับต่อไปสูตรต่อไปครับ9ตั้งครับ9มาจากผลบวกตัวนี้ครับ9นะครับตั้งนับลด1แต้มคือ8ครับบวกเพิ่มแต้มคือ0ครับแถวที่1 8 9 0แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1ครับ8คู่กับ3 9คู่4 0คู่กับ5นะครับย้ายสูตรติด10หน่วยสูตรนี้8 9 0 3 4 5ครับต่อไปสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปเลขใช้เลข0ตั้งครับเลข0มาจากผลบวกตัวนี้ครับเลข0นะครับตั้งครับ เลข0ตั้งนับ เลข0ตั้งนะครับ นับลด1แต้มคือ9ครับบวกเพิ่มแต้มคือ1ครับแถวที่1 9 0 1แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1ครับ9คู่กับ4 0คู่กับ5 1คู่กับ6ครับย้ายสูตรติด10หน่วยสูตรนี้9 0 1 4 5 6นะครับต่อไปสูตรต่อไปนะครับ สูตรต่อไปให้นำเลขท้าย3ตัวบนนะครับงวดล่าสุด5 6 7ตั้งครับ นำเลข 1 2 3 เป็นเลขรหัสไปบวกให้ตรงหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ1 2 3 หลักร้อยหลักสิบหน่วยครับแล้วก็บวกร้อยพวงมาลัยลงมาครับ7 7บวก3เท่ากับ10เอา0ตัวหลังครับ2บวก6เท่ากับ8ครับ1บวก5เท่ากับ6ครับแล้วก็นำผลบวกร้อยพวงมาลัยกันนะครับ6บวก8เท่ากับ14เอา4ตัวหลังครับแล้วก็8บวก0เท่ากับ8ครับ เลข4ให้ตั้งตรงหลักหน่วยหลัก10นะครับเลข8ให้ตั้งตรงหลักหน่วยครับแล้วก็4บวก8เท่ากับ12ก็2ตัวหลังครับ2 8บวก0เท่ากับ8ครับได้เลขผลบวกก็คือ2กับ8ครับนำเลข2กับ8บวกกันครับมาให้ตรงหลักหน่วยครับ2กับ8บวกกันได้10เอา0ตัวหลังครับ0บวก8ได้8ครับได้8เป็นเลขทำสูตรนะครับได้8ก็ได้8ก็เขียน8นะครับเขียน8ตรงนี้นับลด1แต้มคือ7ครับบวกเพิ่ม1แต้มคือ9ครับแถวที่1 7 8 9แถวที่2เลขแทนคู่แถวที่1ครับ7คู่กับ2 8คู่3 9คู่กับ4ครับย้ายสูตรติด10หน่วยสูตรนี้คือ7 8 9 2 3 4ครับสูตรต่อไปครับสูตรต่อไปนะครับ ให้นำเลขท้าย2ตัวบนคือ6 7เป็นตัวตั้งครับ6 7นะครับแล้วนำเลข6กับ7บวกกันครับ6กับ7บวกกันได้13ครับเอาเลข3ตัวหลังครับแล้วก็สูตรนี้วิธีการก็คือให้ใช้เลขแทนคู่นะครับ3คู่กับ8ครับเลขแทนคู่3คู่กับ8ครับแล้วก็นำ8บวก3แล้วก็11ครับเอา1ตัวหลังครับ1ตัวนี้เลขคู่ของเขาคือเลข6ครับเลข6ก็คือ1กับ6ครับแล้วก็นำเลข6บวก1 6บวก1ครับ7ครับได้ผลลัพธ์คือ7แล้วเลขแทนคู่7คือ2ครับ ในสูตรนี้นะครับให้ได้เลขมีเลข6ตัวนะครับเลข ติด10หน่วย2ตัวบนสูตรนี้คือ3 8 1 6 7 2นะครับนี่คือสูตรทั้งหมดนะครับมี1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร5สูตร6สูตร7สูตรนะครับส่วนในสูตรด้านนี้ก็เป็นสูตรติด110หน่วยนะครับสูตร110หน่วยก็มาดูกันอีกต่อไปในคลิปต่อไปครับในคลิปนี้จะ ตัดเลขชุด2ตัวด้วยสูตรนี้นะครับให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อหาเลขชุดเด่นที่สุดนะครับเป็นเลขชุด2ตัวบนงวดประจำวันที่16 มิถุนายน 2563 ครับจากการ สรุปเลข3สูตรชนกันได้เลขอยู่3ตัว1 3 4ครับมี1มี3มี4จับคู่ชุด2ตัวได้9ชุดครับได้9ชุดผมได้คัดลอกมาในกลุ่มนี้นะครับ9ชุดนะครับใน9ชุดนะครับผมจะนำสูตรที่คำนวณให้ท่านสมาชิกได้ดูตัดนะครับตัดทีละสูตรเพื่อหาเลข ชุดเด่นที่สุดนะครับ มาดูสูตรแรกครับเลขติด10หน่วยครับสูตรแรกนะครับ3 4 5 8 9 0นะครับแถวแรกคือ1 1เลข1 1นี่ เลข1เป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลไม่ควรประมาทก็คือเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน1 1โอกาสที่ไม่เข้าตามสูตรนี้มา1 1ก็เป็นไปได้ครับดูต่อไปครับ1 1 1 3 1 4ครับมีครบ1 1 3 1 4ครับในสูตรต่อมา3 1 3 3 3 4ครับแล้วก็4 1 4 3 4 4มีครบนะครับมี3กับ4นะครับ สูตรต่อไปครับสูตรต่อไป6 7 8 1 2 3ครับ6 7 8 1 2 3ก็มีครบนะครับ6 7 8 1 2 3 1 1 1 1 1 3 1 4 3 1 3 3 3 4ครับ4 1 4 3 4 4เลข4 4นี่เป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลก็เก็บไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนครับมาดูสูตรต่อไปครับสูตรต่อไป2 3 4 7 8 9ครับ2 3 4 7 8 9ครับ ก็มีหมดนะครับ2 3 4 7 9 1 1ก็เก็บไว้ครับ3 4นะครับ3 4ก็เก็บไว้ก่อนครับสูตรต่อไปครับ3 8 9 0 3 4 5ครับ8 9 0 3 4 5ก็ตรงสูตรเดียวกันครับสูตรแรกครับ3 4 5 8 9 0ครับก็ผ่านไปนะครับเมื่อเป็นสูตรตรงกันก็ผ่านไปครับสูตรต่อไปนะครับ9 0 1 4 5 6 9 0 1 4 5 6นะครับ9 0 1 4 5 6 9 0 1 4 5 6ก็มีครบนะครับ9 0 1 1มีครับ3 1 3 3เป็นเลขเบิ้ลนะครับเป็นเลขเบิ้ลก็ลัก เก็บไว้ก่อนครับ3 4มีครบทุกสูตรนะครับมีครบทุกสูตรในกลุ่มนี้ไม่ต้องตัดนะครับเมื่อมีครบทุกสูตรครับสูตรต่อไปนะครับ7 8 9 2 3 4ครับจะตรงกับสูตรนี้ครับ7 8 9 2 3 4ก็ไม่ต้องตัดนะครับสูตรต่อไปครับ ในสูตรต่อไป3 8 1 6 7 2ครับ3 8 1 6 7 2ก็มีครบทุกตัวครับมี1มี3นะครับ4 1มี4 3มี4 4ก็เป็นเลขเบิ้ลอยู่นะครับก็ครบทุกตัวในสูตรตัดนี้ไม่ต้องตัดนะครับไม่ต้องตัดเมื่อในสูตรตัดมีทั้ง9ชุดครบนะครับเมื่อเด่นทั้ง9ชุดครบผมก็จะนำเลขสูตรมาตัดต่อเลยครับเลขสูตรที่จะต้อง นำมาตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูครับเลขสูตรไหนครับก็คือเลขสูตรจาก เล่มนี้นะครับ ตัดให้ท่านสมาชิกดูครับ จากใบเรียงเบอร์สีเขียวครับใบเรียงเบอร์สีเขียวสูตร ดวงเพชรเศรษฐีนะครับดวงเพชรเศรษฐีผมก็ติดตามมาตลอดครับนำมาตัดให้ท่านสมาชิกดูครับให้เลขเด่น ที่9 6 4 8 7ครับ9 6 4 8 7ผมจะมาตัดตัวนี้ครับ มาตัดให้หาชุดเด่นที่สุดนะครับ หาชุดเด่นที่สุด 9 6 4 8 7ครับ9 6 4 8 7นะครับมาถ้าเทียบตัดนะครับ เนี่ย1 1นี่เลขเบิ้ลนี่ทุกตัวนะครับก็ควรเก็บไว้ก่อนนะครับเลขเบิ้ลมี3ตัวครับ1 1 3 3 4 4นะครับ4 4นะครับเป็นเลขที่โอกาสที่จะหลุด ในตำแหน่งไม่มา คู่ก็มาเบิ้ลเป็นไปได้ครับ แล้วก็มาตัดเลขที่เหลือนะครับ13ในกลุ่มนี้ไม่มีครับ13ไม่มีครับตัดออกครับ14มีครับ31ไม่มีครับตัดออกไปนะครับ4 3 4มีเลข4ติดนะครับ4 3 4 1มีติดนะครับมีติด ดูสูตรต่อไปสูตรกันต่อไปครับสูตร ทางด้านจักรเพชรครับ สูตรจักรเพชรนี่ให้เลขเด่นอยู่ที่ 37048ครับ370489ครับก็มีครบนะครับ370489มี3มี4นะครับมี3มี4อยู่นะครับ370489มี3มี4อยู่ก็ไม่ต้องตัดนะครับสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรต่อไปก็นำมาจากสูตรนี้นะครับท่านนี้นะครับ ดูดีก็มีโชคนะครับดูดีๆก็มีโชค25439ครับ25439มี3กับ4ติดอยู่นะครับมี3กับ4ติดอยู่ก็ไม่ต้องตัดนะครับสูตรต่อไปครับ ก็ผ่านสูตรต่อไปครับดูเล่มต่อไปเลยนะครับ เล่มต่อไปที่จะต้องตัดให้ท่านสมาชิกได้ดูครับ เล่มต่อไปจากท่าน มาดูทีละท่านนะครับดูทีละท่านทีละท่านไปครับ ท่านนี้นะครับจาก ม้าสีหมอกนี่ก็เดินเข้าดีนะครับเดินดีครับม้าสีหมอกครับ จากม้าสีหมอกครับม้าสีหมอกก็ ให้เลขเด่นนะครับม้าสีหมอก เลขเด่นก็คือ14739ครับ14739มันก็ตรงอยู่ในกลุ่มนี้ครับ1กับ3กับ4ครับมีครบครับไม่ต้องตัดนะครับสูตรนี้ครับสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรต่อไปเล่มเดียวกันครับเล่มเดียวกันม้าสีหมอกก็คือสิงโตแดงครับที่ผมให้ท่านสมาชิกได้ดูเนี่ยที่ผมติดตามมาตลอดเลยครับให้เลขเด่น0 3 4 6 8ครับมี3กับ4ติดอยู่นะครับมี3กับ4ติดอยู่ก็ไม่ต้องตัดนะครับมี3กับ4ติดนะครับไม่ต้องตัดครับสูตรต่อไปครับ สูตรต่อไปก็ จากท่าน อาจารย์พิชิตชัยครับอาจารย์พิชิตชัย นะครับอาจารย์พิชิตชัยนี่ก็ให้เลขเด่นนะครับพิชิตชัย79246ครับติด10หน่วยตัวใดตัวหนึ่งครับ79246ครับ79246นะครับ79246นะครับก็มีครบนะครับ14มีเลข4ติดอยู่นะครับ14มีเลข4ติดอยู่นะครับไม่ต้องตัดครับเมื่อมีเลข4ติดไม่ต้องตัดนะครับสูตรต่อไปเลยนะครับ สูตรต่อไปจากหนหญิงพลอยแก้วนี่ครับหนหญิงพลอยแก้วครับ ให้เลขเด่นอยู่ที่7465ครับ7465นะครับ7465 7465ก็มีครบนะครับมีเลข4ติดอยู่นะครับ มีเลข4ติดอยู่ทุกสูตรนะครับทุกตัวนะครับมีเลข4ติดไม่ต้องตัดนะครับเมื่อมีเลขติดไม่ต้องตัดครับสูตรต่อไปครับ มาดูสูตรต่อไปเลยนะครับสูตรต่อไปก็ จาก ท่านนี้นะครับสูตรต่อไปจาก ฮวงจุ้ยครับฮวงจุ้ยความน่าจะเป็นนะครับฮวงจุ้ย ความน่าจะเป็นเลขเด่นติด10หน่วยครับความน่าจะเป็นนะครับฮวงจุ้ยครับ ให้เลขเด่น28357ครับ28357จะต้องติด10หน่วยตัวใดตัวหนึ่งครับหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวบนตัวใดหนึ่งครับ 28357 ครับ 28357 28357 เมื่อ ตัดแล้วก็จะตัดตัวตัดไปก็คือ 14 นี่ก็ต้องตัดนะครับไม่มีนะครับ 14 ครับ 28357 28357 ตัดออกไปครับก็จะเหลืออยู่ ที่ 34 กับ 43 นะครับ 34 กับ 43 ที่เป็นเลขคู่ครับมีเลข 11 3 3 4 4 เป็นเลขเบิ้ลนะครับ สูตรต่อไปเลยนะครับ ดูสูตรท่านต่อไปครับมาเทียบเคียงนะครับ ที่ผมให้ท่านสมาชิกดูก็เพื่อเทียบเคียงในสูตรที่ผมติดตามครับสูตรนี้จากทวีทรัพย์นำโชคครับได้เลขเด่น1 8 8 1 3 7ครับ8137นะครับ8137ก็จะมีเลขเด่นติดอยู่ที่เลข3443นะครับ3443ที่เป็นเลขคู่นะครับ3443เป็นเลขคู่กันนะครับเป็นเลขคู่กันที่ยังติดอยู่นะครับสูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปก็จากติ๊กฮีโร่ครับ ติ๊กฮีโร่นะครับเล่มนี้ครับติ๊กฮีโร่ งวดวันที่16นะครับ23698ครับ23698 23698ก็มีเลข3เลข4ติดนะครับเลข3เลข4ติดนะครับ มีเลข3เลข4ติดไม่ต้องตัดนะครับเลข3เลข4ติดสูตรต่อไปครับเสือตกถังพลังเงินดี นี่ให้เด่นก็คือ6 7 3 4ครับก็ตกนะครับ6 7 3 4ก็ที่เหลือนะครับ3กับ4คู่3กับ4ครับก็เหลืออยู่นะครับไม่ต้องตัดครับสูตรต่อไปครับ จาก อนันตโชคนะครับอนันตโชคให้เลขที่7358ครับ7358ก็มีเลข3ติดอยู่นะครับ มีเลข3ติดอยู่ก็จะเหลืออยู่2ชุดนะครับสรุปแล้วเหลืออยู่2ชุดนะครับ ระหว่าง2ชุดนะครับ2ชุด34กับ43 34กับ43ชุดไหนจะเป็นชุดเด่นนะครับ34กับ43ชุดไหนจะเป็นชุดเด่นในชุดเลขท้าย2ตัวบนครับ มาก็มาดูเทียบสูตรนะครับเทียบสูตรหลักร้อย หลัก10หลักหน่วยครับหลัก10และหลักหน่วยนะครับสูตรหลัก10หลักหน่วยที่ผมได้ ลงให้ท่านสมาชิกได้ดูนะครับได้ดูเพื่อเป็นแนวทางในสูตรหลัก10หลักหน่วยครับ ในสูตร3เด่น3ตัวบนนะครับสูตรหลัก10สูตรหลักหน่วยครับที่ได้ลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูครับสูตรหลัก10และหลักหน่วยนะครับหลัก10หลักหน่วย หลัก10บนครับหลัก10บน เป็นสูตรที่ได้ลงให้ท่านสมาชิกดูก็139ครับ139เลข1เลข3เลข9ครับ139ในที่นี้ไปชนกับอีกสูตร สูตรเลขกำลังวันนะครับ139นะครับ139ส่วนสูตรเลขกำลังวัน139ถ้ามาเปรียบเทียบในตัวนี้ครับชุดนี้ครับ เลขในกลุ่มนี้ที่เลขเด่นก็คือ ระหว่าง34กับ43นะครับ34กับ43เลขที่เด่นก็คือเลข34ครับ เลข34นะครับ34นะครับเลข34เลข34เด่นครับส่วนด้านหลักหน่วยนะครับด้านหลักหน่วย เด่นสูตรหลักหน่วยมาดูหลักหน่วยครับเลขเด่นชนเด่นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยชนเด่นก็คือ1กับ4ครับ1กับ4ก็จะได้เลขอยู่ที่4 3ไม่เด่นครับได้3 4ชุดเดียวนะครับนี่คือ3 4ชุดเดียวครับคือเลขท้าย2ตัวล่างครับมาสรุปกันนะครับ ก็มาสรุปกันนะครับ จากการตัดเลขชุด2ตัวบน9ชุดนะครับจับชุดฟันธงชุด9ชุดนะครับ9ชุดเหลือตัดแล้วก็จะเหลือเลขเด่นอยู่ที่2ชุดเด่นนะครับก็มี3 4 4 3ครับแล้วก็มีเลขเบิ้ลเป็นเลขกันครับ1 1 3 3 4 4นะครับสุดเด่นก็จะมีอยู่2ชุดนะครับ3 4และ4 3เลขกันก็คือ1 1 3 3 4 4นะครับส่วนชุดฟันธงนะครับชุดฟันธงระหว่างเลข3 4กับ4 3นะครับถ้าตรงสูตรหลัก10หลักหน่วยครับชุดฟันธงเลขท้าย2ตัวบนครับถ้าตรงหลัก10หลักหน่วยก็คือตรงที่เลข3 4ชุดเดียวครับ3 4ชุดเดียวความน่าจะเป็นนะครับเลข3 4เป็นชุดฟันธง เลขท้าย2ตัวบนงวดประจำวันที่16มิถุนายน 2563 นะครับนี่คือสูตรเลขฟันธงที่ผมได้รวบรวมข้อมูลให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมหวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันชอบก็ฝากด้วยครับ Subscribe กระดิ่งคอยรับข้อมูลที่ผมจะลงให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจสำหรับสมาชิกที่กำลังหาข้อมูลแนวทางเลขเด่นในชุด2ตัวและ3ตัวบนผมก็จะรวบรวมข้อมูลสูตรลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลลงคลิปให้ท่านสมาชิกดูก็ฝากด้วยครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆลงคลิปให้ท่านสมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกนะครับขอให้สมาชิก หวยเด็ดเลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2563 เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ